เสียผู้หญิงผู้หญิง
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
เรา ตามได้
ก็ขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ
แต่ว่าเขา
หนูนะคะชื่อว่ายูกิค่ะ
จะใช้ ว่า ถึงมา
ค่ะก็วันนี้นะคะยูกิจะมาพาทัวร์ที่นี่กันค่ะ
ถ้ายังไม่ถึงที่สุดของกิเลส
เดี๋ยวจะให้ตอนหลังๆด้วยนะ
ถ้าทำบรรลุยังไม่ถึงที่สุด ก็คือ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไม่กล่าวว่าก็คือยังอยู่ที่เดิมก็คือยังไปเกิด
อันนี้นะคะชื่อว่า Squid Play นะคะ
ไม่ได้บอกเขาเรียนหรอกนะ เราก็ต้อง
นี่มีเกมเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวเราไปทัวร์ตรงนี้กันก่อน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกม
ก็คือ
Chuck Dyer ค่ะ เขามาได้เหมือนมาก
สำเร็จ มรณภาพไปแล้ว
ดึงนะอ้อ
ยังต้องมาคิดแบบ
ตกนะจ๊ะ อันนี้คือจำลองขึ้นมานะคะ ทำดีมากๆเลยอ่ะ ชอบชอบ
เรื่องที่จะบรรลุอ่ะ รู้
เดี๋ยวเราไปทัวร์ ต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ก็เหมือนเป็นเทวดา
ซึ่งเต็มนะคะก็ไม่ได้แบบว่าจำจริงๆจังๆนะ
ให้มาสร้างบารมี
นี่ไม่ใช่ของเต็มนะคะ
แต่มาสร้างบารมีเขาก็เขาฉลาดเนาะน่ารักดีเทีย
เต็มเนี่ยไม่ได้ทำแบบ
แต่ยังอย่าง
อะไรขนาดนั้นนะคะ
ท่านพระอรหันต์ที่บรรลุพระโสดาบันแล้ว
อุ๊ยมันกระโดดได้แบบ
ยังต้องมาเกิดเจ็ดชาติ
วิทำไมอัปเดตแบบกระโดดดูดิ ก็ไม่ได้แบบไม่น่ามากนะคะ ซึ่งเต็มเนี่ยก็เป็นคนเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าเต็มเนี่ยไม่ค่อยจะได้เล่นเท่าไหร่นะ มันก็จะเป็น
ถ้าของคนดีก็ดีในอดีตก็ดี
ด่านกระจกนะคะ
ผู้ถือศีล
ต่อไปมาเดี๋ยวเราพาไปดูด่านต่อไปกัน
ผู้ถือศีล ผู้ถือศีลเวลาเกิดมาแล้วอ่ะ ตามไม่ทำอะไรเนี่ยไม่ใช่
แม่ มีคนโทรมา
ตรง ได้ปะ โอ้โหอยู่แล้ว
นี่ก็ พิกัดนะคะจะอยู่ใกล้ๆเอ่อตรง สวนพาระเลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็น
ว่า
เออ
อันนี้นะคะ ก็จะเป็น
นี่เลยค่ะ เป็นห้องแกะน้ำตาลนะ นี่มีรูปล่มด้วย
แล้วลูกค้ากินอ่ะ
มาค่ะทุกคน เราจะขึ้นไปข้างบนกัน ค่ะก็จะเป็นด่าน
อืม
A E I O U นะคะ นะ ก็มีประมาณนี้นะคะก็
ตีราคาก็เต็มออกได้แล้ว
อืมยี่สิบเจ็ด
เครื่องพ่อ
ไม่ได้มีอะไรมากมาย
เครื่องพ่อไม่ได้เข้า
ไม่เข้าบอลมานี่ดีไหม ดูคนคลายหน่อยสิ
ค่ะก็
เดินสิเดิน กลางวันนั้นมันใส่ชุดไหนเลยนะ
อืมบอกให้ใส่ไม่ค่อยใส่เป็นสาวแล้วนั่นน่ะ
น่าเกลียด
เดี๋ยวย่าบ่น
ย่าเอ็ดนะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ
รู้ว่าอยู่บ้านแต่ทีนี้มันต้องทำให้ชินลูกรู้เปล่า
รู้แล้ว
ดีค่ะ
อยู่ในบ้านน่ะรู้ว่าอยู่ในบ้าน
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปเผลอเลอเวลาออกข้างนอก